สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปดอกข่าจากกลีบเลี้ยงดอกรักสีม่วงนะคะ หลังจากที่เราแวะไปทำมาลัยมะลิแย้มวันแม่ทิชชู่กันมาแล้วนะคะ วันนี้ Wonder P ก็จะมาต่อคลิปมาลัยดอกไม้สดให้นะคะ คลิปนี้ก็จะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราจะใช้วัสดุที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นของเรานะคะ ลายนี้ก็จะเรียกว่ามาลัยกลมลายข้าวหลามตัดนะคะ โดยเราจะใช้ใบมะนาวเป็นตัวตัดลายนะคะ แล้วก็จะใช้ดอกเข็มสีเขียวเป็นตัวยกดอกนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยร้อยขึ้นลายนะคะ ก็จะดูงงๆนิดนึงนะคะ แนะนำให้ไปดูคลิปวิธีการ ร้อยมาลัยแบนหน้าเดียวลายยกดอกจากกลีบดอกดาวเรืองก่อนนะคะ พอเป็นพื้นฐานนะคะ ลักษณะการร้อย ก็จะคล้ายๆกัน ส่วนลายนี้ก็จะอยู่ในระดับที่ advance ขึ้นนะคะ คือยากขึ้นมาอีกหน่อยนะคะ เอาละค่ะ พูดเยอะจนเสียงแหบแล้วนะคะ เราไปชมวิธีทำกันต่อเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราใช้ วัสลีนนะคะ ลูบเข็ม แบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ยางของดอกไม้ติด ไปที่เข็มแล้วเข็มมันจะขึ้นสนิมได้ง่ายนะคะ ก็จะเริ่มร้อยกันเลยค่ะ ถ้าอยากได้พวงใหญ่ก็ยื่นก้านยาวหน่อยนะคะ อันนี้เราจะเอาพวงไม่ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้ ดอกที่หนึ่ง นี่จะเป็นดอกที่สองนะคะ วัดให้ปลาย เท่ากันนะคะ ประมาณนี้ ให้เราร้อยดอกพุดเรียงไปด้านหลัง ตามเข็มนาฬิกาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนเต็มวง ก็จะได้ดอกพุดทั้งหมด 10 ดอกค่ะ เราเริ่มต้นที่ฐาน 10 หลักนะคะ หรือบางคนจะเริ่มที่ 12 หลัก 13 หลักก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับขนาดของดอกพุด ก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ พยายามเลือกดอกพุดที่มีขนาดเท่ากันนะคะ ชั้นแรกเราก็จะได้10ดอกแบบนี้นะคะ ต่อไปชั้นที่2ค่ะ ชั้นที่2เราจะใช้ใบมะนาวนะคะ เพราะว่าที่เลือกเป็นใบมะนาว เพราะใบมะนาวมันมีความแข็งแรงนะคะ มันไม่เหี่ยวไม่แห้งเร็วนะคะ ถ้าใครมีใบแก้วก็สามารถใช้ใบแก้วได้นะคะ ลืมบอกไปนะคะ ใบมะนาวให้เลือกใบเล็กนะคะ จะใช้ใบมะนาวใบมะกรูดก็ได้ค่ะ มีกลิ่นหอม อ่อนๆนะคะ แล้วก็ตัดแบบนี้ ตอนนี้จะเป็น กลีบเลี้ยง ดอกรักนะคะ เป็นกลีบเลี้ยงดอกรักแบบนี้นะคะ ตัดประมาณนี้นะ แล้วก็พับค่ะ แล้วก็ให้วัดระยะนะคะ อันนี้ดอกที่1ดอกที่2นะคะ อันนี้เป็น ดอกที่10เราจะวาง ระหว่างจุดที่1ดอกที่1และดอกที่2นะคะ วางตรงกึ่งกลางเลย แบบนี้ ต่อไปค่ะ เราก็จะวาง ดอกพุดค่ะ เดี๋ยวเราจะร้อยไว้เยอะๆแล้วก็ตัดขาทีเดียวนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เมื่อกี้เราได้ฐาน10นะคะ อันนี้จะชั้นที่2จะมีพุด9ดอก แล้วก็กลีบใบมะนาวอีก1ดอกนะคะ ก็เป็น10พอดีนะ
ต่อไปชั้นที่3ค่ะ
ให้เราใช้ใบมะนาวสอดไส้กลีบเลี้ยงดอกรักสีม่วงนะคะ วางเยื้องกันกับกลีบมะนาว อันแรกนะคะ ชั้นนี้เราจะใช้ใบมะนาว2กลีบค่ะ วางไขว้กันนะคะ โดยให้กลีบแรกอยู่ตรงกลาง จากนั้นนะคะเราจะ ร้อยดอกพุด1ดอกค่ะ วางตรงกึ่งกลางระหว่างกลีบมะนาวทั้งสองค่ะ จากนั้นนะคะให้เราร้อยดอกพุดจำนวน7ดอกนะคะ โดยเรียงถัดจากกลีบมะนาวทางฝั่งซ้ายมือนะคะ เรียงตามเข็มนาฬิกาเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่4 ให้เราร้อย กลีบมะนาวค่ะ ซ้ายขวาเลยค่ะ 2กลีบแบบนี้ การยื่นกลีบก็จะ ยาวกว่าชั้นที่2เล็กน้อยนะคะ แล้วก็ การวางกลีบก็จะกางมากกว่า ชั้นที่2นะคะ จากนั้นนะคะเราจะร้อยดอกพุด2ดอกค่ะ วางในลักษณะไขว้กันแบบนี้นะคะ ให้เรามองเป็นตัว V 2ชั้นนะคะ ชั้นแรกจะเป็น ตัว V สีเขียวม่วงนะคะ อยู่ชั้นนอก แล้วก็ชั้นในจะเป็นตัว V สีขาวนะคะ เดี๋ยวลายมันก็จะเริ่มชัดขึ้นเรื่อยๆนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ร้อยดอกพุดไปด้านหลังของกลีบมะนาวค่ะ ตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมค่ะ จำนวน6ดอก เสร็จแล้วเราจะมาต่อกันชั้นที่5ค่ะ โดยร้อยกลีบมะนาว ซ้าย1 ขวา1 แบบนี้ค่ะ องศาก็จะกางออกเรื่อยๆนะคะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ วัดระยะแป๊บนึงค่ะ วางซ้าย1 ขวา1ค่ะ ไขว้กันเหมือนเดิม โดยเว้นบริเวณตรงกลางไว้นะคะ เราก็จะได้ในลักษณะของตัว V ที่ชัดขึ้นค่ะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ดอกเข็มค่ะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆเบญจมาศน้ำนะคะ จริงๆมันคือดอกเข็มนะคะ เป็นดอกเข็มที่ยังไม่โตนะคะ ยังไม่ชูดอกขึ้นมานะคะ ก็ เดี๋ยวเอาภาพให้ดูนะคะ มันจะอยู่ตรงบริเวณส่วนนี้ค่ะของดอกเข็ม ไม่รู้ว่าเรียกว่ากลีบเลี้ยงดอกเข็มหรือเปล่านะคะ ใครทราบก็ช่วยเม้นมาบอกด้วยนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็จะหาซื้อดอกไม้ได้ยากนะคะ เราก็จะใช้ดอกไม้ตามรั้วบ้านเรานี่แหละค่ะ ใครหาดอกอะไรได้ก็ลองนำมาประยุกต์ใช้ดูนะคะ เราจะวัดระยะแป๊บนึงค่ะ เราจะ หาระยะที่เหมาะสมค่ะ พอได้แล้วเราก็ร้อยลงไปเลยค่ะ ก็จะวางตรงกึ่งกลางที่เราเว้นไว้พอดีเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะร้อยดอกพุดค่ะ เรียงไปด้านหลังถัดจากกลีบมะนาวนะคะ แบบนี้ค่ะ จำนวน 5 ดอกค่ะ จำง่ายๆค่ะ ชั้นที่ 5 ก็ใช้ดอกพุด 5 ดอกค่ะ มาต่อกันที่ชั้นที่ 6 ค่ะ เราให้เราวางกลีบใบมะนาว 2 กลีบค่ะ ซ้ายขวา วางในลักษณะที่รัศมีแคบลงนะคะ แล้วก็ยื่นก้านสั้นกว่าชั้นที่ 5 นะคะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ 2 ดอก วางไขว้กันเหมือนเดิม แล้วก็องศาก็จะแคบลงนะคะ ยื่นก้านสั้นลงกว่าชั้นที่ 5 เหมือนกันค่ะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะกลายเป็นตัว V คว่ำหัวนะคะ หรือเรียกอีกอย่างนึงว่าลายข้าวหลามตัดนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราเรียงดอกพุดไปด้านหลังค่ะ 6 ดอก 1 2 3 4 5 6 ต่อไปค่ะ ชั้นที่ 7 ค่ะ วางกลีบมะนาว ซ้ายขวาไขว้กันแบบนี้นะคะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ 1 ดอก วางตรงกลางเลยค่ะ แบบนี้ ตามด้วยดอกพุด 1 2 3 4 5 6 7 7 ดอกค่ะ ต่อไปค่ะ ชั้นที่ 8 ร้อยกลีบมะนาวค่ะ 2 กลีบไขว้กันซ้ายขวาแบบนี้นะคะ องศาก็จะแคบลงเรื่อยๆนะคะ การยื่นกลีบก็จะสั้นลงกว่าชั้นที่ 7 เล็กน้อยค่ะ ลักษณะที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ให้เพื่อนๆจำง่ายๆนะคะ มาลัยพวงนี้เราขึ้นฐาน 10 หลักนะคะ และชั้นที่ 8 เราใช้กลีบมะนาวไปแล้ว 2 กลีบนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นดอกพุดค่ะ จำนวน 8 ดอกค่ะ ก็จะครบ 10 พอดีนะคะ
มาต่อกันที่ชั้นที่ 9 ค่ะ ให้เราร้อยกลีบมะนาว 1 กลีบค่ะ โดยวางตรงจุดกึ่งกลางนะคะ ก็จะมองเห็นเป็นยอดปลายแหลมของลายข้าวหลามตัดนะคะ แล้วก็
ตามด้วยดอกพุด 9 ดอกค่ะ
ต่อไปค่ะ เราจะมาเริ่มลายข้าวหลามตัดตาที่ 2 แล้วนะคะ ก็จะใช้กลีบมะนาวของชั้นที่ 9 เป็นเกณฑ์หลักนะคะ โดยเราจะวางกลีบมะนาวในชั้นที่ 10 ค่ะ ไขว้กันเหมือนเดิมค่ะ ซ้ายขวา แล้วก็ตามด้วยดอกพุดค่ะ วางตรงกึ่งกลางแบบนี้ จากนั้นก็ร้อยดอกพุดค่ะ จำนวน 7 ดอกไปด้านหลังค่ะ ตาที่ 2 เราจะไปเร็วหน่อยนะคะ เพราะวิธีร้อยก็จะคล้ายๆกับตาแรกนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 7 ดอกค่ะ ต่อไปชั้นที่ 11 ค่ะ วางกลีบมะนาว ซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ 2 กลีบไขว้กันเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือกางกว้างออกไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ ซ้ายขวา 2 ดอก แบบนี้ ต่อด้วยดอกพุดเรียงไปด้านหลังอีก 6 ดอกค่ะ ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกที่ 1 2 3 4 5 6 ค่ะ มาถึงชั้นที่ 12 ค่ะ วางกลีบมะนาวค่ะ ซ้ายขวา 2 กลีบไขว้กัน แบบนี้ค่ะ ก็ตามด้วยดอกพุดค่ะ 2 ดอกซ้ายขวา เราเว้นตรงกึ่งกลางไว้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยดอกเข็มค่ะ วางเข้าตรงกึ่งกลางที่เราเว้นไว้นะคะ แบบนี้
ให้เราร้อยดอกพุดนะคะ เรียงไปด้านหลัง จำนวน 5 ดอกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เรามาต่อกันที่ชั้นที่ 13 ค่ะ วางกลีบมะนาวซ้ายขวาค่ะ 2 กลีบไขว้กันเหมือนเดิม องศาคือแคบลงนะคะ แบบนี้ก็จะเป็นลักษณะของตัว V กลับหัวนะคะ ตามด้วยพุด2 ดอกค่ะ วางตรงกลางของกลีบมะนาวทั้งสองค่ะ ตามด้วยดอกพุดนะคะ ร้อยไปด้านหลัง 6 ดอกค่ะ จะได้แบบนี้ เราจะนับถัดจากกลีบมะนาวไปนะคะ 1 2 3 4 5 6 จนถึงกลีบมะนาวอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็เป็น 6 ดอก และชั้นที่ 14 ค่ะ ก็วางกลีบมะนาวค่ะ 2 กลีบซ้ายขวา ในองศาที่แคบลงเรื่อยๆนะคะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ 1 ดอก วางตรงกลางแบบนี้ค่ะ จากนั้นค่ะให้เราร้อยดอกพุดไปด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะนับถัดจากกลีบมะนาวไปนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ค่ะ 7 ดอก
ชั้นที่ 15 ค่ะ วางกลีบมะนาวซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ ในองศาที่แคบลง ตามด้วยดอกพุด8 ดอกค่ะ ที่ 16 ค่ะ ไปเร็วนะคะ วางกลีบมะนาว 1 กลีบค่ะ ตรงจุดกึ่งกลางนะคะ จะเป็นยอดปลายแหลมของลายข้าวหลามตัดนะคะ ตามด้วยดอกพุดค่ะ เรียงไปด้านหลัง 9 ดอกค่ะ ลายข้าวหลามตัดของเราก็ครบตาที่ 2 แล้วนะคะ เราจะร้อยไปเรื่อยๆจนเต็มเข็มเลยนะคะ 1 เข็มก็จะร้อยได้ประมาณ 3 ตาค่ะ เราจะร้อยทั้งหมด 2 เข็มนะคะ ก็จะได้เป็นมาลัยพวงเล็กพวงหนึ่งนะคะ จริงๆก็อยากร้อยมาลัยลายข้าวหลามตัดสัก 8 ตานะคะ แต่ว่ามีเวลาร้อยจำกัดนะคะ ก็เลยได้แค่ 6 ตา ก็จะดูพวงเล็กไปนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว 1 เข็มก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ มาลัยพวงนี้จะให้ชื่อว่าอะไรดีนะ เอาเป็นชื่อมาลัยริมรั้วแล้วกันนะคะ เพราะว่าดอกไม้ไม่ได้ซื้อนะคะ เราเก็บจากริมรั้วแถวบ้านเรานี่เองค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูรายละเอียดชัดๆนะคะ ไม่ว่าจะถ่ายมุมไหนก็สวยไปหมดนะคะ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปหน้าค่ะ เป็นคลิปการร้อยมาลัยรัดข้อจากดอกรักสีม่วงนะคะ ในคลิปนั้นก็จะมีการประกอบเป็นพวงนะคะ ประกอบขึ้นเต็มพวงให้ได้ชมกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ